วันที่ 1 กันยายน เป็นวันสืบ นาคะเสถียร หลังการทำอัตวินิบาตกรรมของพี่สืบเพียง 18 วัน การก่อตั้ง มูลนิธิสืบ นาคะเสถียร ประธานคนแรกของมูลนิธิคือ อาจารย์รัตยาจันเทียน ซึ่งข้าพเจ้าได้ไปสัมภาษณ์ท่าน ในการทำหนังสือผู้พิทักษ์มรดกโลกทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้ง ซึ่งรวมบทสัมภาษณ์ของผู้ที่ทำงาน ในผืนป่าตะวันตก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ด้านตะวันตก ด้านตะวันออก และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ซึ่งรวมกันเป็นมรดกโลกแห่งแรกของประเทศไทย แรงบันดาลใจในการเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้ซึ่งใช้เวลาถึง 3 ปี เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2533 จากการที่ข้าพเจ้าผู้เขียนได้รับฟังพี่สืบ นาคะเสถียรดำเนินการอภิปรายเรื่องป่าไม้ในงานวันสิ่งแวดล้อมโลก ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ หลังจากนั้นเพียง 3 เดือนพี่สืบก็ทำอัตวินิบาตกรรม เมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าได้เข้าฟัง Nature Talk ซึ่งจัดโดยสมาคมอุทยานแห่งชาติ ได้เชิญ คุณดวงดาวสุวรรณรังสี ช่างภาพมือหนึ่งของเมืองไทย และเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิสืบ มาพูดถึง การทำงานอนุรักษ์ คุณดวงดาวซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลจากสมาคมอุทยานแห่งชาติ ได้เล่าถึงการก่อตั้งมูลนิธิสืบ นาคะเสถียร ซึ่งเต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆ นานา และทุกวันที่ 1 กันยายน ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จะมีการจัดงานรำลึกการจากไปของสืบ นาคะเสถียร ณ ลานหินโค้ง หน้าอาคารอนุสรณ์สืบ นาคะเสถียร ภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง โดยกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคม มีการแสดงนิทรรศการรำลึกถึงสืบ นาคะเสถียร การร่วมจุดเทียนรำลึกถึงสืบ นาคะเสถียรบริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์ ที่ข้าพเจ้าใช้เป็นปกหลังของหนังสือ ผู้พิทักษ์มรดกโลกทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้ง